ยินดีต้อนรับกับหลากหลายเรื่องราวสุดแปลก ลึกลับและตื่นเต้นจากทั่วทุกมุมโลก โดย Gaw Caster ซึ่งเรื่องราวที่สุดแปลกนี้เป็นได้ทั้งเรื่องของคน เรื่องของภูตผีปีศาจสัตว์สิ่งของ หรือเรื่องลี้ลับเหนือธรรมชาติหลากหลายเรื่องราว ที่ท่านจะได้รับชมสำหรับ อี พี นี้เราจะเริ่มต้นด้วยเรื่อง เลโซวิกวิญญาณของผืนป่าที่อาศัยอยู่ในประเทศโดยรอบของรัสเซีย รูปลักษณ์ภายนอกของพวกมันอาจมีความแตกต่างกันไปบ้าง เนื่องจากพวกมันมีการเปลี่ยนรูปร่าง แต่โดยรวมแล้วมักมีลักษณะที่โดดเด่น โดยมีหัวเป็นสัตว์มักมีเขาหรือมีเท้าเป็นกีบดวงตาสีเขียวบางครั้งเลโซวิกก็จะแปลงร่างเป็นมนุษย์ ทำหน้าที่ปกป้องป่าไม้บางครั้งมันอาจทำให้ผู้คนหลงทางในป่าด้วยการเลียนแบบเสียงของคน หลอกล่อให้เดินลึกเข้ามาในป่าหรือทำการจักจี้ผู้คนจนทำให้พวกเขาหัวเราะกระทั่งขาดใจตาย กูสเบอรี่ไวท์ กูสเบอรี่ไวท์ ทำหน้าที่ในการปกป้องต้นกูสเบอรี่จากเด็กๆที่พยายามเข้ามาเก็บผลจากต้นที่มันดูแลอยู่ โดยส่วนใหญ่มักเชื่อกันว่ากูสเบอรี่ไวท์จะจับเด็กคนนั้นเอาไว้เฉยๆ แต่ในบางข้อมูลก็เล่ากันว่ากูสเบอรี่ไวท์จะกินเด็กทุกคนที่เข้ามาใกล้ต้นไม้ที่อยู่ในความดูแลของมัน กาโตเบิลพาสสัตว์ประหลาดพ่นพิษที่สังหารผู้คนได้เพียงแค่จ้องมอง เชื่อกันว่าอาศัยอยู่ใกล้กับแม่น้ำไนล์ในประเทศเอธิโอเปียหัวของมันหนักมากจนต้องห้อยหัวลงต่ำอยู่ใกล้กับพื้นดินอยู่เสมอ แต่สิ่งที่น่าสนใจคือกาโตเบิลพาสจะเลือกกินเฉพาะพืชที่มีพิษเท่านั้น ทำให้มันสามารถพ่นก๊าซพิษอันตรายที่ทำให้หูหนวกเป็นใบ้และฆ่าชีวิตคน เครื่องรางหางช้าง เครื่องรางหางช้างเป็นสิ่งที่เชื่อกันว่าเป็นอภิมหาของขลังทำให้ในปัจจุบันมีการทำของเลียนแบบออกมาให้บูชาเป็นจำนวนมาก ในขณะเดียวกันก็มีนายพรานจำนวนมากที่เห็นถึงความต้องการดังกล่าว ได้ทำการลอบสังหารช้างเพื่อนำหางช้างมาทำเป็นเครื่องราง แต่เชื่อกันว่าการบูชาเครื่องรางหางช้างจากการทำร้ายช้างถูกนับว่าเป็นของอัปมงคลที่หากนำเข้าบ้านแทนที่จะได้รับความคุ้มครองก็จะกลายเป็นการนำพาเอาความเดือดร้อนและโชคร้ายเข้าสู่บ้านเรือนจนทำให้ครอบครัวต้องพบกับความพินาศในที่สุด เจรูเชส มนุษย์หมาป่าตาแดงหนึ่งในสัตว์ประหลาดแปลงกายที่น่ากลัวที่สุดของทะเลแคริบเบียน พวกมันเป็นหนึ่งในสัตว์ประหลาดแปลงกายที่น่ากลัวมากที่สุด มันสามารถแปลงร่างได้ตามที่ต้องการส่วนใหญ่มักมาให้เห็นในรูปกายของมนุษย์ผอมแห้ง สูงตระหง่านสวมเสื้อผ้าขาดรุ่งริ่งสวมหมวกฟางเก่าๆมีกรงเล็บเป็นเหล็กหรือเป็นสัตว์ดุร้าย ดวงตาสีแดงถ้าหากใครถูกมันกัดแล้วไม่ตาย ในท้ายที่สุดก็จะกลายมาเป็นเจรูทเชสตัวต่อไป อีกทั้งยังดูเหมือนว่ามันชื่นชอบเลือดเนื้อของเด็กๆเป็นพิเศษ ยารามายาฮูผีดิบดูดเลือดแคระแห่งออสเตรเลียชาวอบอริจินที่กระจัดกระจายอยู่ทั่วประเทศออสเตรเลียมีความเชื่อเกี่ยวกับผีดิบขนาดเล็กที่มีชื่อว่ายารามายาฮูที่อาศัยอยู่ณโพรงต้นมะเดื่อขนาดใหญ่หรือป่าต้นมะเดื่อในเขตถิ่นแห้งแล้งที่มีคนอาศัยอยู่เพียงเล็กน้อยห่างไกลความเจริญของประเทศเมื่อยารามายาฮูต้องการที่จะออกล่าเหยื่อพวกมันจะซุ่มซ่อนตัวเองอยู่บนกิ่งไม้เฝ้ารอคอยให้เหยื่อเดินผ่านแล้วกระโดดลงมาเล่นงานอย่างไม่ทันตั้งตัว จากนั้นก็จะใช้อวัยวะพิเศษที่ปลายนิ้วที่คล้ายกับถ้วยขนาดเล็กดูดเลือดจากแผลของเหยื่อจนกระทั่งแห้งเหือดถึงแก่ความตาย ปีเตอร์กัวเทนฆาตกรและผีดูดเลือดจอมซาดิสที่พรากชีวิตผู้คนกว่า หกสิบแปด ศพ ปีเตอร์กัวเทนเขาได้รับการขนานนามว่า ดิสเซลดอฟแวมไพร์จากการสังหารผู้คนเป็นจำนวนมาก จนสร้างความสะเทือนขวัญให้กับคนในทวีปยุโรปเป็นอย่างมาก นอกจากนี้เขายังกลายมาเป็นกรณีศึกษาเกี่ยวกับการฆาตกรรมต่อเนื่องด้วยความรุนแรงทางเพศและซาดิสในช่วงแรกของศตวรรษที่ ยี่สิบ ปีเตอร์กัวเทนทำการฆาตกรรมที่แสนโหดร้ายซาดิสหลายต่อหลายครั้ง พร้อมกับดื่มเลือดของเหยื่อจนทำให้ได้รับการขนานนามว่าเป็นผีดูดเลือดแห่งดิสเซลดอร์ฟ พิงกี้พิงพิงกี้พิงหนึ่งในตำนานที่น่าขนลุกในโรงเรียนของแอฟริกาใต้ เชื่อกันว่ามันเป็นสิ่งมีชีวิตผิวสีชมพูที่มีใบหน้าและหัวโล้นที่แสนน่าเกลียด ข่าวลือเล่าว่าพิงกี้พิงมักปรากฏตัวอยู่ในห้องน้ำหญิง เฝ้ารอให้มีเด็กผู้หญิงมาเข้าห้องน้ำคนเดียวหากเหยื่อถูกจับตัวได้ก็จะทำการทรมานเหยื่อ และดูเหมือนว่ามันจะชอบเด็กผู้หญิงที่ใส่กางเกงในสีชมพูมากเป็นพิเศษ ซิลเวอร์ไพเลนขบวนรถไฟผีนำสู่สถานีแห่งความตายของประเทศสวีเดนข่าวลือเกี่ยวกับซิลเวอร์ไพเลนเริ่มต้นขึ้นในปี หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบ พร้อมกับความเชื่อว่าถ้าหากใครก็ตามที่ก้าวขึ้นไปบนรถไฟขบวนนี้แล้ว ถ้าเป็นคนที่เอาแต่ใจและเป็นคนเรื่องมาก ก็จะหายสาบสูญไปกับรถไฟตลอดกาลหรือฟื้นคืนสติมาในหลายสัปดาห์หรือในหลายปีต่อมาโดยที่จำไม่ได้ว่าตัวเองไปที่ไหนกับรถไฟขบวนนี้ นอกจากนี้ยังมีข่าวลือว่าภายในรถไฟผีขบวนนี้เป็นขบวนที่ว่างเปล่าหรือเต็มไปด้วยภูตผี และบางครั้งมันก็จะจอดรถที่สถานีร้าง และมีเพียงคนตายเท่านั้นที่ลง มาคุวาริโนะบาเคโมโนะภูตผีปริศนาที่มีลักษณะแปลกประหลาด ส่วนศีรษะของมันเป็นแตงโมขนาดใหญ่ ในขณะที่ร่างกายแต่งตัวและพกดาบเหมือนกับซามูไร เชื่อกันว่ามันเป็นภูตผีของแตงโม อย่างไรก็ตามเรื่องราวของมาคุวาริโนะบาเคโมโนะยังคงเป็นปริศนา เพราะมันปรากฏตัวเพียงในหนังสือภาพรวมภูตผีที่วาดโดยศิลปินที่มีชื่อเสียงราวปี หนึ่งพันเจ็ดร้อยสิบหก ถึงปี หนึ่งพันเจ็ดร้อยแปดสิบสี่ เท่านั้นมันเป็นภูตผีที่มีเพียงภาพและชื่อ ปราศจากคำอธิบายแต่ก็เชื่อกันว่าเรื่องราวของมันคงเกี่ยวกับความตาย ชมกันไปแล้วกับหลากหลายเรื่องราวสุดแปลก ลึกลับและตื่นเต้นจากทั่วทุกมุมโลก โดย Gaw Caster ซึ่งเรื่องราวสุดแปลกและลี้ลับเหนือธรรมชาติหลากหลายเรื่องราวที่ท่านได้รับชมนี้เราได้รวบรวมมาเพื่อความบันเทิงของท่าน พบกันใหม่อีกในคลิปหน้าและโปรดกดติดตามเราด้วยขอบคุณมาก สวัสดี